นี่นะครับ ทุกคนเบิ่งเหมือนบ่ เหมือนเต่าเลย เป๊ะเลยนะทุกคนเราเพิ่น อยู่บนโขดหินนะครับ นี่ครับโอ้สาธุนะครับ ขอเดินไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนก้อนหินนะครับที่ พาดโตเป็นสะพานนะครับ ลงมา ภายในบึงนะทุกคน โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยทุกคน เป็นเหมือนบึงนะครับ ที่อยู่ข้างวัดนะครับนี่คือบริเวณวัดนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราเดินตามหากันนะครับทุกคนว่า พญาเต่านะครับเพิ่นจะอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนก้อนหินนะครับที่ พาดโตเป็นสะพานนะครับ ลงมา ตรงนี้สามารถเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะผมว่านะครับ บ้านหนองกุงนะครับผมข้างกับวัดป่าภูรังทุกคนเบิ่งวิวดิ เนี่ยบางทีเราแล่นไปตั้งไกลนะครับบางทีไป วิวก็บ่งามส่ำนี้ด้วยซ้ำนะทุกคน ตรงนี้ก็สวยนะครับแล้วก็มีวัดมีทุกอย่างนะครับอยู่ใกล้เคียงกันพร้อมนะครับ นี่ครับน่าจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับตรงนี้ เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นยังบ่เห็นเลยนะครับ บ่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน เห็นแต่ งัวครับ เห็นแต่งัวกินน้ำนะครับตอนนี้กินหญ้า อยู่ข้างหนองนะครับ ทางต้องบอกว่า ค่อนข้างจะ โอ้นี่ไงทุกคนเจอแล้ว นี่นะครับทุกคน พญาเต่านะครับ พญาเต่าที่เราตามหานะครับทุกคนโอ้โห โคตรเหมือนนะทุกคน นี่นะครับ เหมือนมากเลยทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ ทุกคนเบิ่งเหมือนบ่ เหมือนเต่าเลย เป๊ะเลยนะทุกคนเราเพิ่น อยู่บนโขดหินนะครับ นี่ครับโอ้สาธุนะครับ ขอเดินไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ตรงนี้เป็นเหมือนพระลานหินเลยนะทุกคน โอ้นี่นะครับ โอ้เหมือนมากเลยทุกคน แต่เบื้องด้วยตาเปล่าคือเหมือนแฮงนะครับเกี่ยวกับ ความเชื่อนะครับในการบูชาเต่านะเพราะว่าเต่าเพิ่นก็ถือเป็น สัตว์มงคลเนาะทุกคนเกี่ยวกับพวก ความมั่นคงนะครับอายุยืนอย่างที่เนาะคนจีนเพิ่นก็นับถือมาโดนแล้วนะครับผม แล้วก็ในไทยเองก็นับถือนะครับมีพญาเต่างอยพญาเต่าเรือนนะครับผม นี่นะครับ พญาเต่าที่อยู่วัดป่าภูรังนะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองนาคำนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใดที่ อยากบูชาเนาะบูชาเกี่ยวกับพญาเต่าครับโอ้มาตรงนี้ได้นะทุกคนแล้วมองที่เพิ่นอยู่คือแบบ คือแม่นเลยทุกคนเบิ่งบรรยากาศ นี่นะครับมีภูเขามีน้ำนะครับแล้วข้างๆนี่คือบริเวณวัดนะครับวัดป่าภูรังนะครับเพิ่นอยู่บึงน้ำตรงนี้นะทุกคนนี่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่เนาะ โอ้นะครับมาเห็นด้วยตา เคยเห็นแต่ในรูปนะครับทุกคนเห็นคนไทยมาอยู่นะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งได้อีกนะ ตอนนี้น้ำลดเนาะทุกคนสามารถเดินลงมาได้นะครับ นี่นะครับ มองด้วยตาเปล่าก็คล้ายๆอ่ะถือว่าคล้ายเลยนะครับทุกคน นี่ครับมันจะมีเป็นเหมือนเสือกนะครับ เป็นอันฝ้ายเจ็ดสีเนาะฝ้ายเจ็ดสีนะครับมา ผูกไว้นะครับผม นี่นะครับ ผู้ใดสิมาขอพรนะครับเรื่องโชคลาภนะครับ เรื่องอายุยืนเรื่อง โอ้ใดๆถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนมาได้นะครับวัดป่าภูรังนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้คือวัดป่าภูรังนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกุ่งเนาะตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน จะแบบสิ ลงมาด้านล่างนะครับขอพรกันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับจนจบคลิปนะครับผู้ใดอยากมาก็มาได้นะครับมาง่ายนะครับไม่อันตรายทุกคนก็คือเข้ามาจอดที่วัดป่าภูรังได้เลยนะครับแล้วเขาก็เดินหรือว่าเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อไปชมถ้ำพญานาคก่อนแล้วก็เป็น เหมือนอุทยานหินนะทุกคนก้อนหินขนาดใหญ่เต็มภูเลยนะครับแล้วก็ขากลับเขาจังลงมาบึงตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มากราบขอพรนะครับ องค์พญาเต่าอยู่นี่ได้นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมนะครับจนจบคลิปนะครับคลิปหน้าแบทสิไปไซนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมนะครับในคลิปนี้ไปแล้วครับ